สามราศีกำลังจะหมดเคราะห์เตรียมรับทรัพย์ก้อนโต ถูกรางวัลใหญ่ อีกไม่นานจะได้รับทรัพย์ก้อนโต ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สามราศีกำลังจะหมดเคราะห์เตรียมรับทรัพย์ก้อนโต ถูกรางวัลใหญ่ ห้ามท้อ อีกไม่นานจะได้รับทรัพย์ก้อนโต ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษที่ผ่านมา หกถึงเจ็ด ปี ถูกดาวมฤตยูทับ ทำให้คนที่เกิดราศีนี้ ดวงชะตาเหมือนโดนวิบากกรรมซัดถาโถม บางคนชีวิตแย่ ปัญหาชีวิตเยอะ หลายคนสูญเสียคนรัก สูญเสียครอบครัว สูญเสียงาน สูญเสียเงินจำนวนมหาศาล จากที่ไม่เคยป่วยหนัก ก็ป่วยหนักจนแทบจะเอาตัวไม่รอดก็มี แล้วหลังจากที่ดาวมฤตยูย้าย ราหูก็มาอีก แถมดาวพฤหัสบดีก็มาทับเล็ง ซึ่งก็บอกว่าดี แต่ว่ามามีราหูอีก เรียกว่าโชคซัด กรรมซัดชาวราศีเมษพอสมควร แต่ตอนนี้เป็นข่าวดี ชาวราศีเมษพ้นวิบากกรรมแล้ว เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะดีมาก ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็หนักพอสมควร โทษทุกเรื่องสุขภาพ การเงิน และมิตรสหาย แต่ตอนนี้ได้พ้นเคราะห์โศก เพราะตอนนี้ดาวเสาร์ได้ยกย้ายออกไปได้ระยะหนึ่งแล้ว พร้อมกันนั้นดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนกัมมะ ซึ่งเป็นราชาโชคของราศีมังกร ถือได้ว่าผู้ใหญ่จะให้คุณในด้านหน้าที่การงานกับชาวราศีมังกร ก็มีเกณฑ์ไปถึงการได้บ้าน รถ อสังหาริมทรัพย์ ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ชาวราศีกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งทางรอด หลายปัญหาที่สะสมมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมา จะได้พบกับทางออกที่ดี หน้าที่การงานจะได้ปรับเปลี่ยนดีขึ้น ส่วนดวงการเงินปีนี้มีเฮ มีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่ มีช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆ มีเงินใช้จ่ายมากขึ้น และยังสามารถจัดการภาระหนี้สินได้ทันกำหนดเวลา แต่รายจ่ายที่โดดเด่นคือ รายจ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง ตามดวงชะตาแล้วจะมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาให้ช่วยเหลือกันตลอดทั้งปี คงต้องหาทางหนีทีไล่ให้ดีๆ รายจ่ายในบางกรณีก็อาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ